สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะเช้าวันนี้นะคะเป็นเช้าวันหวยออกค่ะแอดแนนพารวยนะคะก็จะเข้ามาสรุปตัวเลขนะคะ แต่ละสำนักที่ติดตามอยู่นะคะให้กับ FC แฟนช่องนะคะได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะในส่วนของสำนักแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ เลขของอาจารย์วัดป่านะคะวัดป่าช้านะคะ ค่ะงวดนี้นะคะต่องวดอาจารย์ให้215เนาะเลขนั่ง3ตัวค่ะช่วงแรกเลยก็จะเป็น39แล้วก็8กับ6วิ่งวนกันอยู่เนาะยังไม่นิ่งนะคะค่ะแล้วอาจารย์เน้นให้เลยนะคะตัวแดงๆนะคะเน้น839นะคะส่วน2ตัวเน้น32และ37ค่ะ ค่ะและนี่นะคะอันนี้เอาไปแนมเนาะในส่วนเป็นชุด8อรหันต์ค่ะก็จะมี03 04 05 09 49 59 26และ97พระอาจารย์ท่านเน้นให้ที่05และ26ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ ขออนุญาตเนาะเดี๋ยวจะสับสน ค่ะต่อไปเลขของคุณป้าดวงเฮงค่ะประจำงวดวันที่2พฤษภาคม66ค่ะ คุณป้านะคะให้วิ่ง5และ3มาค่ะ ในส่วนของตัวเลขจับคู่ของคุณป้านะคะก็จะมี53 41นะคะ953 553 305 44และ40ค่ะเช้าวันนี้ค่ะเมื่อสักครู่ที่เพิ่งคุยกับคุณป้าเนาะคุณป้าบอกว่าเน้น53 44และ40ค่ะ ฟังทันไหมคะ ค่ะต่อไปค่ะ พระอาจารย์วัดป่าดงนาเพลินนะคะ เลขของพระอาจารย์ก็จะมี845 385ค่ะแล้วก็ระวัง35 60 40 20และ90ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะอาจารย์ไข่เม็ดเดียวค่ะประจำงวดวันที่2พฤษภาคม66ค่ะฝันแรกนะคะให้504และ04มาค่ะต่อมาก็จะมีความฝันที่ต้องแปลเนาะก็จะมี046 604นะคะแล้วก็9119นะคะและ90ค่ะส่วนข้างล่างนะคะคือ06 60และ44เป็นเลขชอบส่วนตัวค่ะพระอาจารย์ท่านเน้นให้04 06และ44นะคะส่วนตัวแดงๆตรงนี้ค่ะ910 040เป็นเลขที่พระอาจารย์ท่านเห็นตัวเลขเรียงกันนะคะเป็นตัวแดงๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของพ่อเรืองนะคะ พ่อเรืองของเราก็ได้เลขมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เลขของพ่อเรืองเนาะฝันคืนวันโกนคือฝันเห็นรถซาเล้งคันเดิมค่ะรถซาเล้งคู่ใจเลขทะเบียนนะคะ1กน5069ค่ะต่อมาขายย่ามาบอกค่ะ127และ711นะคะเลขชอบส่วนตัวคือ083และ50ค่ะเลขถูกคือ593เนาะข้างบนเน้นวิ่ง3ล่างเน้นวิ่ง0ค่ะ ข้างล่างเน้นนะคะ50และ12ค่ะมาดูเลขที่วงกลมแดงๆนะคะตัวเด่นตัวเน้นนะคะเลขที่ย่ามาบอกนะคะเน้นๆเลยคือ127ค่ะแล้วก็เลขชอบส่วนตัวกับ083ตัวนี้คือเป็นตัวที่พ่อเรืองชอบมากๆนะคะส่วนข้างล่างเน้นๆค่ะ50และ12นะคะ ค่ะมาต่อกันที่เซียนขาชัยภูมิค่ะ ประจำงวดวันที่2พฤษภาคม66นะคะจะเซียนขานี่ฝันได้เลข6ตัวเลยเนาะ083295ค่ะ ตัวเลขก็เน้นให้ จับคู่ให้ก็จะมี63นะคะแล้วก็93เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันค่ะแล้วก็จะมี380 295 294นะคะส่วนเลข2ตัวก็จะเป็น80 95 94นะคะเน้นให้ที่80ค่ะส่วน180คือเลข CMC นะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตค่ะ ต่อไปค่ะโอ้ขอโทษค่ะผิดใบค่ะ พ่อเซียนเฮียวนะคะประจำงวดวันที่2พฤษภาค่ะตัวเลขก็ตามนี้เลยค่ะ ข้างบนนะคะเด่น7นะคะและ6ค่ะรอง9ค่ะ จับคู่ให้มี03 06 07 09นะคะ12 16 17 19 23 24 27 29 31 35 38 40 41 42และ51ค่ะต่อมาที่เป็น52 54 57 63 67 68 69 71 73 78 81นะคะและ83 87ค่ะ93 94 97 98เนาะ ในส่วนของหลักร้อยค่ะก็จะมี7 8 9เนาะ10บนมี8มี6และ0ค่ะ10ล่างมี8มี0มี9มี3ค่ะ ตัวเด่นๆนะคะตัวที่วงแดงๆค่ะ03 07 09นะคะ29 51 40 68 81และ97ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็มาต่อกันที่พ่อหอยสถานธรรมค่ะพ่อหอยนะคะก็ยังเป็นเลขตัวเดิมตัวเดียวค่ะ295ค่ะเป็นเลขทำพิธีนะคะแล้วส่วนเลขวิ่งนะคะให้วิ่ง2เนาะแอดก็เลยจับคู่แยกมาให้เนาะก็จะมี2992ค่ะ2552และ9559นะคะ ก็เป็นเลขที่อยู่ในตัวที่เลขของพ่อหอยเน้นให้ค่ะ295ค่ะ ต่อไปค่ะในส่วนของคุณพ่อฝันแม่นนะคะคุณพ่อฝันแม่นให้มาที่960 630นะคะแล้วก็05 06 03ระวัง63ค่ะ โอเคฟังทันกันไหมคะ ต่อไปค่ะ สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะอันที่ว่างไว้คือแอดไม่ได้ตามเนาะ ไม่ได้ลงคลิปสักครู่นะคะเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตนิดนึง พอดีช่วงนี้ ยุ่งๆนะคะก็เลยยังไม่ได้ตาม ทำคลิปแบบปกติอะค่ะ ต่อมาต่อกันที่เลขฝันใจบุญค่ะ50 96 58 93 51นะคะเน้นๆก็คือ50และ93ค่ะ ต่อไปค่ะเสี่ยใหญ่พันล้านค่ะ ข้างบนนะคะให้วิ่ง8ค่ะข้างล่างนะคะวิ่ง3เนาะเน้นๆเลยจับคู่ให้ข้างบน83ข้างล่าง32ค่ะ ต่อไปค่ะปู่วัดป่าอุดรค่ะบนให้252นะคะแล้วก็329ค่ะล่างให้64 28และ33เน้น64เป็นพิเศษนะคะ ต่อไปค่ะคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้เนาะบน เด่น7ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะจับคู่ให้มี628 327 627เน้นที่627นะคะส่วนจับคู่2ตัวค่ะมี27 37 32 62 28เนาะเน้นให้ที่27เนาะข้างบนค่ะในส่วนข้างล่างค่ะเด่น9ล้านเปอร์เซ็นต์รอง5นะคะ ก็จับคู่ให้ก็จะมี93 94 97 98เนาะ51 52 57ค่ะเน้นๆให้เลยตัวนี้ก็คือ93ค่ะ ขอโทษค่ะต่อไปค่ะคุณพ่ออนันต์ฝันแม่นค่ะ ในส่วนของคุณพ่ออนันต์นะคะตัวเลขที่ให้มาก็จะมี3040นะคะ3883นะคะส่วนจับคู่3ตัวคือ593และ583ค่ะ ต่อไปค่ะอาจารย์เล่สั่งลุยค่ะ ชุดนี้เน้นบนอย่างเดียวนะคะฟันให้ที่49และ97นะคะ โอเค ต่อไปค่ะพระมหากลางป่าค่ะพระมหากลางป่าก็จะมี6194 5993 8950 70และ51นะคะท่านเน้นให้ที่61และ94ค่ะ ค่ะต่อไปกันที่ปูสารคามค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะตัวเด่น305ค่ะตัวรองคือ73และ4ค่ะจับคู่ให้มี703 05 35 73นะคะส่วนเลข6ตัวนะคะจับคู่เนาะก็จะมี6 1 9นะคะแล้วก็8 0 7จับคู่มาได้ก็คือ619นะคะแล้วก็6080ค่ะ เลข4ทิศก็คือ60ค่ะและส่วนเลขน้องแมวให้โชคก็คือ405และ35ค่ะ ต่อไปค่ะเลขของคุณลุงตาทิพย์ค่ะ คุณลุงตาทิพย์นะคะ เน้นบน0อย่างเดียวค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะก็จะมีเลขจับคู่ให้ก็จะเป็น00และ20ค่ะ ในส่วนของเลขล่างค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ90เหมือนเดิมค่ะ มาดูกันในส่วนของน้องมีนร่างทรงปู่อือลือค่ะ ปู่อือลือให้905และ89นะคะ เลขในขันน้ำมนต์ของน้องมีนก็คือ309และ10ค่ะ ชอบส่วนตัวคือ90และ93ค่ะ อันนี้ปู่อินดำนะคะ ปู่อินดำนะคะให้มาที่573และ62ค่ะ ต่อไปค่ะในส่วนของเซียนแดนใต้เนาะ บนนะคะวิ่ง9และ0นะคะ เด่นหลักร้อยคือ5และ6ค่ะ เน้น9ค่ะ จับคู่ให้มี593 693 530นะคะ690และ590 679เนาะเน้น679เป็นพิเศษค่ะ จับคู่ให้ก็จะมี90 96 93 97 94 95นะคะ เน้นให้ก็จะมี93และ97ค่ะ ส่วนล่างวิ่ง6และ9นะคะ เน้นหนักๆคือ6ค่ะ จับคู่ให้คือ06 36 49และ69ค่ะ ตัวกันก็คือ30นะคะงวดนี้ระวังนะคะเผื่อมี30มาเนาะ อันนี้เป็นเลขลับวงในสายใหม่ค่ะ บนวิ่ง1นะคะ ให้มาที่194นะคะ จับคู่ให้2ตัวก็คือ94 91และ41ค่ะ เน้น91เป็นพิเศษค่ะ ส่วนล่างนะคะวิ่ง3นะคะ เน้นให้คือ36ค่ะ ให้มา2หางเนาะ36และ39เน้นหนักๆก็คือ36ค่ะ ต่อไปค่ะ พี่สาวปริศนาค่ะ โค้งสุดท้ายเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเน้นนะคะ พิเศษทุกตัวค่ะ ก็จะมี429 942 294นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเลขชุดเดียวแต่ว่าสลับหางให้เนาะ อันนี้คือเป็นตัวเด่นของคุณพี่เขานะคะ แล้วก็จะมี948ค่ะ จับคู่2ตัวคือ29 92 24 42 49 94ค่ะ ตัวกันคือ38และ83ค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนตัวเลขนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขของแอดเองเนาะของแอดแนนพารวยเองค่ะ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภา66 นะคะ ของแอดก็จะมี 815 445 477 286 236 นะคะ อันนี้เป็นส่วนในเลข 3 ตัวนะคะ ที่แอดลงทุนเนาะ ส่วนเลข 2 ตัวที่แอดลงทุนค่ะก็คือ 1575 และ 22 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขออวยพรให้ FC แฟนช่องนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ รับทรัพย์รับโชคไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ